ไม่รู้
เอียงติดเลยนะ
ถือรูปคุณยายที่ไหนมาก็ไม่รู้เนี่ย <chuckles> พี่สาว
<chuckles> เป็นยายพี่สาว
พี่สาวพี่สาว
โอ้โห นี่ต้องมาสวัสดีกันก่อนนะครับ คุณผู้ชมคนที่ดูเพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เช็คเสียงกันหน่อยนะครับผม
ครับผม Facebook นะครับไลฟ์สด Facebook YouTube นะครับใครที่สนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูคอมเมนต์กันนะครับผม คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมทักทายกันมาได้นะครับผมตอนนี้อยู่กับแอดมินบิ๊กแอดมินโจ้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเคส ลูกค้า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
อ่า
อา
อยู่ประเทศอะไรเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ
ครับผม
ของพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
พี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยพี่หน่อยอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
พี่หน่อยอยู่ออสเตรเลียค่ะอยู่รัฐของอดิเลดค่ะ
โอ้โหอยู่ออสเตรเลียเลยนะฮะมาไกลนะเนี่ย
ค่ะ ไกลค่ะข้ามทะเลมาเยอะมาก
อืมครับแล้ววันนี้พี่หน่อยมาทำอะไรบ้างครับเนี่ย
วันนี้มาทำ facelock ช่วงบนค่ะ
อ๋อ facelock ช่วงบนเนาะพี่
ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอีกครับ
แล้ววันนี้พี่หน่อยมาทำอะไรบ้าง
เรียกอะไรนะ
ฉีด
ครับเนี่ย
ไขมันใช่ไหมพี่ Multicell
มาติเซลค่ะเติมมาติเซลทั่วใบหน้าค่ะ
อา ก็คือทำมาได้กี่วันแล้วครับ
ทำมาได้1 เดือนกับ1 วันค่ะ
อ๋อ1เดือน1วัน
ใช่
แล้วพี่มาจากที่ไหนนะครับ
พี่มาจากออสเตรเลียค่ะ
อ๋อมาจากออสเตรเลียเหรอพี่
ค่ะ เป็นคนไทยค่ะแต่ว่าไปอยู่ที่ออสเตรเลียก็ประมาณ20 ปีได้ ค่ะ
อืม
โอ้20 ปีแล้ว
20 ปีแล้วค่ะ20 ปี
อืม
แล้วคือไงมาอยู่ธีรพรได้ครับพี่
มาอยู่ที่ธีรพรได้เพราะว่าเห็นผลงานค่ะน้องสาวอยู่สกอตแลนด์เขานางมาทำแล้วนางก็แนะนำมาจริงๆพวกพี่ก็เป็นสายที่แบบว่าชอบดูอยู่แล้ว
อืม
ก็ดูของธีรพรหลายช่องทางค่ะมี ทั้ง Facebook ใช่ไหม TikTok ก็มีหลายช่องทางค่ะก็ search ดูมาเรื่อยก็
ครับ
เออก็เห็นรีวิวก็เออดูดี แล้วก็เห็น ลูกค้าที่มาดู happy การรีวิวก็เยอะอะไรประมาณนี้ ก็เลยว่าเอ้ยต้องมาจัดหน่อยก็เลยมาจัดเลยค่ะเนี่ย ก็อย่างที่เห็นค่ะอยู่ในรูปกับณตรงที่อยู่ข้างๆรูปก็เป็นอีกคนละคนใช่ไหมคะ
อืมก็คือพี่ดูมากี่ปีแล้วพี่กว่าจะมาธีรพรได้
ดูมาก็ดูมาพักพักใหญ่ๆอยู่ค่ะดูมาหลายที่แต่ก็ตัดสินใจที่จะมาที่ธีรพร
อืม ก็คือเปรียบเทียบใช่ไหมพี่ก็เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบค่ะเปรียบเทียบหลายๆโรงพยาบาลที่ว่าก็ search ดูว่าเออมีโรงพยาบาลไหนมั่งนู่นนี่นั่น แต่พอจริงๆเราก็ตัดสินใจมาที่ธีรพรเลยเพราะว่ามัน คือมันเห็นผลงานน่ะค่ะเพราะน้องสาวเขาก็เดินเข้ามาก่อนแล้วก็การรีวิวพวกพี่ก็ดูกันอยู่แล้วเพราะว่าสาย ผู้หญิงเราที่อยู่ต่างประเทศก็อยากสวยกันทั้งนั้นมาก็ต้องจัดแบบเฮ้ยที่ไหนดีเราก็ต้องมาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อา อามีคนเข้ามาแล้วเขาชมว่าพี่สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะต้องมานะคะต้องมาผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ
อา อา
หยุดสวยไม่ได้ค่ะต้องมาที่ธีรพรค่ะ
นี่เอาจริงอ่ะพี่เขาบอกอายุ50กว่าเนี่ยยังไม่เชื่อเลย
53ค่ะเกิดพ.ศ. 15
อ๋อพศ15เหรอพี่
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โฮ
เกิดพ.ศ. 15
ไม่น่าเชื่อเลยพี่ ก็คือพี่แบบทำไป1เดือนเนาะดึงหน้าช่วงบนกับฉีด Multicell เนาะทำไป 1เดือน
ค่ะ หนึ่ง
ก็คือพี่อยู่ออสเตรเลียพี่แบบตัดสินใจยังไงว่าฉันจะทำดึงหน้าฉีด Multicell
รอมานานมากเพราะว่าอยากให้ได้กลับนะไทยถ้ากลับไทยนี่จะมาจัดเต็มเลย
อา
อืม
ใช่
ก็คือรอเวลา
รอเวลาค่ะรอเวลาแล้วก็
คือยังไงอะพี่
คือเราเอ้ยเมื่อไหร่จะได้กลับไปไทยแล้วก็เราก็ plan ว่าเออนี่กลับไปไทยนี่ต้องไปทำเราจะ search หาโรงพยาบาลที่แบบว่า เราสเปกจริงๆแล้วเราก็จะมาจัดเต็มเพราะว่าเราไม่มีเวลาบ่อยๆที่จะมา
อืม
ถ้าเรามาแล้วเราก็ต้องมาจัดเต็มแล้วก็เห็นผล แล้วเราก็ต้องเอาความสวย กลับไปด้วยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะมาบ่อยๆ
อืม
คือด้วยภาระหน้าที่ด้วยน่ะค่ะทำการทำงานอะไรประมาณนี้
อาเขาบอกว่ามีคิดว่าอายุ40
โอ้โหคิดว่า 40
ขอบคุณค่ะ53แล้วค่ะ
อืมอา
แล้วนี่มานี่คือแอบมาทำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แอบค่ะตั้งใจมาจริง
ที่บ้านรู้นะว่ามาทำ
ที่บ้านรู้
ๆรู้ค่ะรู้
รู้แล้วทำไมคิด
<laughs> คิดก่
<laughs>
รู้ค่ะรู้
อนคิดนาน
ใช่รู้
เริ่มคิดก่อนนะ
แล้วเขาเห็นหรือยังฮะ
มาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันรออยู่ข้างนอกอะพี่
มา มาด้วยกันรออยู่ข้างนอกค่ะนางรออยู่ข้างนอก
อ๋อ
เป็นไงบ้าง เขาว่าไงฮะ
เขาก็ตามใจนะเขาก็ไม่มาอยู่แล้วเขาบอกว่าเออถ้าเมียชอบอะไรยังไงก็ตามใจเธอ
อา
เขาก็ไม่มาเขาก็อยากให้เราแบบ อะไรอะกำไรชีวิตแล้วก็เป็น present ของตัวเองทำงานมาเยอะแล้วอยากสวยก็จัดเลย
เขาคนไทยหรือเปล่าพี่
เขาเป็นคนออสค่ะเป็นคนออส
อ๋อคนออสเลย
ต่างชาติเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาตกใจไหมพี่เพราะว่าทำเสร็จเนี่ยแบบใช้ชีวิตปกติเลยไม่ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
ปกติค่ะปกติแล้วก็แอบถามเขาอยู่ว่าพี่ฉันเปลี่ยนไปไหมเขาบอกโอ้ you look different
โอ
อ๋
<chuckles> แตก
้
อ
ต่างมาก you look very different เขาบอกเขาก็ happy นะเขาบอกเขาเห็นเมีย happy เขาก็บอก happy เขาบอก happy มาก
อืม
เออเขาบอกว่าเป็น present ของตัวเองทำงานมาเหนื่อยมากเธออยากทำอะไรเธอทำเลยเออเขาก็บอกประมาณนี้ แล้วนางก็จัดเต็มเลย
อืม
โอ้โห
แล้วแบบมันดูดีขึ้นใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ ก็คิดว่าตัวเองดูดีขึ้นเยอะมากแล้วก็ริ้วรอย ก็หายไปเยอะมากนะ
อืม
ก็ happy จริงๆเพราะเมื่อก่อนพี่เป็นคนผิวบางด้วยไง
พี่ชี้ก่อนทำเลยตรงไหนพี่กังวล
แต่ตรงไหนที่ไม่ชอบ
เหรอ
ชี้ให้หน่อย
ชี้เลยพี่ชี้เลย
เหรอ ตรง
ตอนแรกพี่แบบกังวล
หางตา วิ
อ่า
แล้วก็ร่องแก้ม
ครับ
เนี่ยเราหายไปหมดเลยแล้ว เรายิ้มเมื่อก่อนเรายิ้มแบบเราจะยิ้มไม่ได้กว้าง ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรายิ้มเรารู้สึกว่าหน้าเราหวานขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ่า
แล้วหน้าผากเนี่ยต่อด้วย แล้วตาเราก็เศร้าพอมาดึงตรงนี้
อ๋อ
ไอ้ตาเราก็ขึ้นมาเยอะด้วยแล้วก็ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะเป็นตาดุๆอยู่นะ
อ่า อ่า มัน
ค่ะแล้ว
คว่ำๆดุ
ใช่แล้วก็เป็นความดุๆแล้วก็แบบตาเล็กๆอะไรประมาณนี้
ๆอันนี้คือแบบดูเฉี่ยวสายฝอแบบ
ใช่
ขึ้นไปเลย
หน้าผากเราก็เต็มขึ้นนะหน้าผากเราเต็มขึ้นเมื่อก่อนก็จะ
อ่า
ตอบนิดนึงแก้มเราห้อยใช่ไหมแก้มเราห้อยแล้วก็ตรงคางเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีแต่ตอนนี้เรามีคางด้วยนะตรงนี้
ไหนพี่ยื่นมาหน่อยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูให้คุณผู้ชมดูนะครับ
นี่ค่ะ
ถ้าใครที่ดูอยู่ก็ดูรูปก่อนทำพี่เขานะครับก่อนทำพี่เขาคือแบบหางตาเนี่ยมันคว่ำมันตกเนาะแล้วตรงเนี้ยมันหย่อนคล้อยหมดเลยเนี่ยที่เป็นแบบหย่อนคล้อยผิวหย่อนคล้อยแล้วตรงนี้มันตอบนะครับ ตอบหมดเลยหน้าผากตรงนี้ก็ตอบอันนี้มันนูน นูนตอบนูนนี่ มันจะเป็นแบบไม่สม่ำเสมอกันนะครับนี่หย่อนคล้อยก็เบื้องต้นคุณหมอเขาดึงช่วงบนไปก่อนก็คือยกตรงนี้ขึ้นหมดเลยหางตาหนังโหนกแก้มเนี่ยยกหมดเลยนะครับเพื่อปรับโครงหน้าเสร็จแล้วคุณหมอก็เติมมัลติเซลนะครับเติมหน้าผากหน้าผากเพื่อให้มันเท่ากันให้มันนูนเท่ากันนะครับ ไอ้ตรงขมับเนี่ยก็เติมให้มันฟูขึ้นมานะครับ ตรงร่องแก้มตรงเนี้ยก็เติมให้มันฟูขึ้นมา เท่าที่ดูก็คือพี่เติมไปทั่วใบหน้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อา
ทั่วใบหน้าเลยค่ะ
แล้วก็คางก็เติมด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
อา
ใต้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ
ก็ดูหลังทำพี่เขานะก็คือหน้าผากเนี่ยตอนแรกก็คือตรงกลางมันไม่มี คุณหมอเขาก็เติมขึ้นมาแล้วตรงบริเวณขมับสองข้างคุณหมอก็เติมขึ้นมาให้มันฟูขึ้นให้มันรับกับหน้าผากเนาะแล้วส่วนโหนกแก้มที่มันหย่อนคล้อยตอนเนี้ยก็คือแบบดึงขึ้นไปกระชับขึ้นไปแล้วก็ตรงร่องแก้มเนี่ยก็เติมให้มันฟูขึ้นมามันก็เลยดูต่างกันนะครับ
ค่ะ
ทำมาได้1เดือนเนาะพี่
1 เดือนค่ะ
อา
เพื่อนเพื่อนเห็นบ้างหรือยังฮะ
คือยังไม่เห็นเลย
อ๋อเพื่อนยังไม่เห็นเลย
ใช่
กะไปเซอร์ไพรส์ทีเดียวที่นู่น
ไปเซอร์ไพรส์ที่โน่นแล้วคือก็เขาก็ plan กันนะคะผู้หญิงคนไทยอยู่โน่นเนาะเขาบอกเอ้ยไปลองไปลองมาแล้วตามตามอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อนี่พี่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่แล้วกลับไปเด็กๆที่ร้านเขาก็ต้องแบบเดี๋ยวไปทำมั่งคุยกันคุยกันทุกวันค่ะเรื่องความสวยเราคุยกัน
พี่ทำอะไรอยู่ที่
ที่โน่นลูกชายเขาก็จะร้าน business มีร้านอาหารอะไรประมาณนี้ส่วนพี่ก็มีร้านนวดอะไรประมาณนี้
อ่า
เออ
ก็คือถ้าไปก็ไปเจอที่นู่นได้เผื่อใครเจอทักทายได้
มีเด็กอยู่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ทักทายได้
เมืองอะไรนะพี่
เมืองอดิเลดค่ะ
อดิเรกตรงไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะร้าน
อ๋อ
เออตรงร้านพี่เหรอ เอออยู่ตรงพอร์ตโรด
พอร์ตโรด
อืมพอร์ตโรด
ครับ
นะ
ถ้าใครอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ออสก็ไปทักทายพี่กันได้นะครับนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหแต่คนไทยจากออสก็มาเยอะนะออสเตรเลีย
ใช่ไหม
อืม
ใช่เมลเบิร์นหรืออะไรอย่างเงี้ยซิดนีย์ก็มา
เมลเบิร์นซิดนีย์บริสเบน
ใช่
อดิเลด
มากันเยอะอยู่
ใช่ใช่
เพราะคนไทยที่นู่นก็อยู่กันเยอะใช่ไหม
เยอะค่ะเยอะถ้าเป็นเมลเบิร์นซิดนีย์บริสเบน แอดิเลดเยอะหมดเลยเด็กนักเรียนก็เยอะแล้วก็เด็กทำงานร้านอาหารเยอะมาก
ใช่ เหมือน เห็นเขาบอกว่าเหมื
ตอนนี้คนไทยที่ออสเยอะมากนะคะ
อนอยู่ประเทศไทยเลยเขาบอกกัน
ใช่
<chuckles>
ใช่ใช่
เพราะมีแต่คนไทย
เดิน10 ก้าวเจอคนไทยคนหนึ่งเงี้ย
ถ้าเป็นเมลเบิร์นซิดนีย์ก็เดินที่ไหนก็คือชนกันแหละ
โอ้โฮ
<laughs>
ชนกันค่ะชนกันเยอะมาก เยอะจริงๆเด็กนักเรียนเยอะ
อืม ครับอันนี้ก็พี่ทำไปก็ยังไม่มีใครเห็นยกเว้นสามีพี่
ใช่
ลูก
ลูกชายเห็นแล้ว
ลูกเห็นแล้วเป็นไง
ลูกชายก็เขา happy อยู่นะเขาเพิ่งจะกลับไปเหมือนกันเขามาก่อนแต่เขากลับไปแล้ว แต่ก็คุยอยู่ว่าบอกแม่
อืม
happy ไหม happy ก็จัดเลยแม่เขาก็
อืม
เขาไม่มาอยู่แล้วเขาสนับสนุนอยู่แล้วเพราะว่า
อืมเขามีกลัวๆกันไหมว่ากลัวว่าพี่จะเป็นอะไรพี่จะ
ชอบ อืม
ช็อกไหมหรือพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ กลัวไม่กลัวไม่คือเขาไม่ได้กังวลตรงนั้นเลยค่ะว่า
อืม
คือแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเราก็สายออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้คือ
อา อืมแล้วยิ่ง
วัย เราเนี่ยมันได้อยู่
อ่า
แม่แข็งแรงอยู่แม่ทำ
แล้วยิ่งเป็นโรงพยาบาลธีรพรด้วยก็มั่นใจ
ใช่มั่นใจค่ะมั่นใจที่ธีรพรที่ตัดสินใจมาธีรพรเลย
ก็คือปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยค่ะ safe ค่ะ safe
อืม
มีทีมแพทย์มีหมอวิสัญญีดูแล
ครับ
ใช่
เนาะตลอดการทำ
อืม
work เป็นทีมแล้วก็ friendly มาก ทีมเวิร์กแบบ ดูแล take care แบบเป็นกันเองแทบที่แบบจะอุ้มเราเลย
อา
เราจะอุ้ม
จริง
<chuckles> จะ
เลย
ๆจริงๆจริงๆค่ะเรื่องนี้เรื่องจริงเลย
อุ้มเลย
อืม
แทบจะอุ้มเลยน้องๆ take care แบบ ทีมอะ work ทีมอะดีมากจนยอมรับว่าไปคุยกับที่บ้านแล้วบอกโหแทบจะอุ้มเลยนะเราจะเดินจะลุกจะนั่งอย่างเงี้ยน้องๆเขาแบบ คอยประคองแล้วก็ดูแล take care เราแบบชอบมากแล้วก็แบบเจอได้ก็
อืม
say hello แบบเหมือนแบบ
ทักทายเหมือนเป็นญาติเป็นอะไรอย่างงี้เนาะพี่
friendly ทักทายค่ะ friendly friendly มากค่ะ friendly มาก
อา
Good take care ค่ะ Good take care
อา
ค่ะ
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็เลยชอบหรือเปล่าครับเป็นแบบอย่างงี้
ใช่ คนไทยเราเนี่ยเราไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันเขาบอกว่าคนไทย friendly เออแล้วก็ยิ้มเก่ง
อืม
ประมาณนี้อัธยาศัยดีอะไรประมาณนี้ก็เหมือนมาบ้านเราก็
อืม
ดีค่ะดี
อาอืม
อืม
แล้วเออเมื่อกี้ว่าจะถามอะไรนะ อยู่คิดว่ามันคุ้มค่าไหมพี่ในการมาเนี่ย
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มสำหรับพี่นะ เพราะว่า
อืม
บางสิ่งบางอย่างเงินมันก็ซื้อได้เนาะ คือเราต้องทำอะคือเราชอบของเราอย่างนี้อยู่แล้วคือ เรารักสวยรักงามไง <chuckles> เราก็ไม่อยากจะแบบเอ้ยดูแก่อะไรเยอะขนาดนั้นนะพอเราไหวเราก็ไหวสิทำได้ก็
อื ม
จัดเลยค่ะอย่าไม่ต้องรอค่ะมาสวยกันเลย
อืม
เหนื่อยเหนื่อยมากๆแล้วเนี่ยคือเป็น present แล้วเป็นของขวัญให้ตัวเอง
ครับ
คือเราก็ต้องสวยค่ะเราต้องสวย
โอเคเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์สดนะครับผมพี่อยู่ก็คือ พี่สรุปให้หน่อยคือพี่มาเมืองไทยก็คือมาเพื่อศัลยกรรมเลยโดยเฉพาะเลยดึงหน้าโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า ตอนแรก
คือจริงๆ plan ของพี่น่ะ นานแล้วนะช่วงนี้8ปี8-9ปีไม่ได้กลับไทยคือเราก็
โอ้
plan ว่าเอ้ยหนึ่งก็มาหา family สองก็คือเราจะมาทำสวย
อา
ค่ะ
ก็งั้น ไทม์ไลน์พี่มันยังไงบ้างพี่พอพี่ลงจากเครื่อง ปุ๊บมาถึงไทย
ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์พี่เหรอพี่มาถึง13ตอนเย็น14พี่ก็เดินเข้าธีรพรขึ้นเขียงเลยจัดเลย
วันแรก โอ้ โอ้
ขึ้นเขียงเลย
ไม่ รอเลย
โอ
มาเลยทำเลยค่ะ
้ ก็คือทำไปเดือนหนึ่งนะครับก็คือ13เดือนที่แล้ว 14ก็ผ่าเลย
ใช่ ใช่
ผ่าเสร็จแล้วพี่ไปไหนต่อครับ
ก็กลับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด
กลับไปได้เลยเหรอพี่
เออรอตัดไหม5วันค่ะพอตั
อ๋อ
ดไหมบนใบหน้าเรา5วันจบพี่ก็ กลับเลยแล้วไหมหน้าท้องเราก็ไปตัดที่บ้านได้
อา
ค่ะ
ก็ช่วงแรกๆเป็นไงวันที่1 2 3 4 5เนี่ยแบบใช้ชีวิตปกติได้ไหมพี่
ปกติค่ะคือจริงๆพอเราฟื้นขึ้นมาแล้วก็กลับกลับ กลับห้องพักอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกเจ็บอะจริงๆนะมันก็จะ ฟีลแบบตึงๆแล้วก็ 2 วัน 3 วันก็รู้สึกแค่แป๊บๆนิดๆแต่สำหรับพี่มันไม่รู้สึกเจ็บจริงๆรู้สึกแบบแค่ตึงๆแล้วก็
อืม ก็ ใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช่ปกติพี่ก็เดินช้อปปิ้งปกติแล้วพี่ก็ไม่บวมไม่แทบไม่บวมไม่เขียวเลยนะหน้าพี่
อา อา ก็แบบว่าก็คนไทยอยู่ต่างประเทศมาทำเสร็จก็เดินชอปปิงได้เลย
ได้เลยพี่ช้อปปิ้งปกติเลยแล้วก็
ตัด ตัดไหมเสร็จก็คุณก็ไปทำธุระต่อได้เลย
ใช่แล้วก็ไปเที่ยว ใช้ชีวิตปกติ
อา
ไปไหนมาไหนปกติค่ะไม่มีอะไร
อืมตัดไหม
ที่ต้องเป็นห่วงเลย
ของพี่ตัดไหมเสร็จก็ไปหาญาติหา
ใช่พอ 5 วันตัดไหมใช่ไหมแล้วพี่ก็กลับต่างจังหวัดไปหา family ที่บ้านเลย
อาเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาเดือนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ แล้วพอเสร็จมาแล้วก็ กลับมา
อา
มาเจอคุณหมอแล้วก็จะกลับที่ออสกันแล้วค่ะกลับออสเตรเลียกันแล้ววันที่
อืมก็กลับมะรืนนี้
17ตอนเย็นบินกลับ
อา มะรืน
ค่ะ
17นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับผมก็คือพี่เขาก็ทำไปได้1เดือนนะครับดึงหน้าช่วงบนและฉีด Multicell นะครับผมก็บินจากต่างประเทศมาเลย ก็ทำ เรียกว่าไงทำเสร็จใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ ก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไร เสร็จ1เดือนก็กลับ
ใช่
กังวลไหมพี่
ไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนปกติแล้วอะหน้าแผลเผลอพี่ก็แบบเรียบเนียนมากแล้วก็ ไม่มีการอะไรที่ต้องกังวลจริงๆนะ
เจอคุณหมอล่าสุดไปคุณหมอเขาบอกว่าไงบ้าง
เมื่อกี้เจอคุณหมอที่ทำให้คุณหมอก็ happy มากแล้วเคสที่ทำเนี่ยมันสวยแล้วก็บอกเอ้ยเปลี่ยนไปมากโน่นนี่นั่นก็ต้องขอบคุณคุณหมออย่างมากเลยคุณหมอแอนใช่ไหมคะ
อืม ครับหมอแอนครับ
ใช่
ครับ โอเค
อืม
อางั้นจบเนาะ
อ่าโอเค
จบใช่ไหมคะ
อา
ครับ
โอเคครับ
โอเควันนี้ขอบคุณนะคร
ขอับคุณค่ะ
บ